โอเค วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยครับในที่ท่านการรับชมการ Pop Gamer TV S Sport เจ็ดครับสำหรับวันนี้ครับก็อยู่เกมโปรเจกต์ไอโปรเจกต์ของเราเหมือนเดิมกับ part สุดท้ายของเกม Call of Duty สี่ Modern Warfare ผมกับ part ที่ สิบสี่ ครับโอเคก็ตอนนี้จะเป็นตอน The End ผมหรือตอนจบนั่นเองผมมา ตอนอวสานนั่นแหละครับมา ก็รอเปิดประตูครับผม แหมจบในเรื่องแล้วผมโคตรไวเลย
Oh, you gotta be
แหมเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบสี่ แล้วผม
It open faster.
ครับตรงเนี้ยภารกิจนี้เหมือนกับให้เราเอาข้อมูลเสร็จแล้วก็ไปกำจัดไอ้หัวหน้าก่อการร้ายอาหรับนั่นผมนะ รอมันเปิดก่อน เฮียเปิดโคตรช้าเลย อ่ะเข้าไปแล้วผมมาเข้าไปเลย นี่แหละมึงเป็นไง มีโน้ตบุ๊กไหมเนี่ยไม่มีโน้ตบุ๊กผม ไม่มีแต่คอมพิวเตอร์แทนนะผม เอาโดนระเบิดตายห่า ยิงแม่งเลยผม ไปไหนสัตว์นุ่ม ไหนเดี๋ยวตัวละครเราจะไปไหนวะ ไปห้องไหนเนี่ย ไปห้องไหนวะเนี่ยครับห้องนี้ใช่ไหมโอเค อ่าเข้าไปครับ
Team three, what's your status?
มา
Over.
พวกเรามาแล้วผม
Team three in position at the southeast side of the large control room, standing by.
ไอ้มืดผมไอ้มืด
Are you at the far wall? Over.
Affirmative. Preparing to breach. Soap, plant the explosives. Go.
ครับ ไหนดูดิเนี่ยแปะระเบิดจัดไปครับเรื่องระเบิดกูชอบอยู่แล้วผมวิ่งกด เรียบร้อยครับระเบิดตายห่าไปเลยครับ
Moving in.
นี่มึงไปไหนครับ เฮียยิงพวกเองโทษทีพวกเผลอไปยิงมึงแล้วกัน อ่าเอ้ยแม่งมีพวกกูอีก ยิง
We got ten minutes left.
นี่แน่มึง
So, enter the code. We'll watch for enemy reinforcements.
ครับ ไหนดูดิให้กูทำอะไร นั่นไงกดขโมยข้อมูลนะผมโอเคจัดไป กด F ค้างครับ อัปโหลดโค้ดผมโอเคเรียบร้อยแล้ว Mission complete ครับโอเค ครับตอนนี้น่าไอคลิปนี้น่าจะเป็นตอนจบแล้วนะกูว่าเพราะว่า คงไม่มีอะไรอีกแล้วถ้ากูจำไม่ผิดแต่สุดท้ายเราขี่รถไล่ล่ายิงกันนะผมน่าใช่แหละ
We got a ton of debris, but
แหมมาเร็วจริงๆครับเกมนี้ถือว่าเป็น Call of Duty ที่ภาคในเรื่องค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกันนะแต่ผมมองว่าสั้นนะภาคนี้สั้นอยู่ผมเนี่ย
This is Gaz at the security station. They came in by trucks. I'm thinking we can use All of these to get the hell out of here. I'm sending you the coordinates to the vehicle depot.
Roger that.
เรียบร้อยแล้ว
Meet you at the vehicle
แค่กลับตันไพรผม
Everyone follow me. Let's go.
ครับหนีผม
Teams, this is Command. Recommend you exfil from the area immediately. Large numbers of hostile forces are converging on your position. Get out of there now.
ครับ อ่าวิ่ง วิ่งรัวๆครับ
Company! Enemy reinforcements moving in.
ไปไหนไปไหนเวนไปไหนครับ อืมเป็นไงมึง ตามมาเลยครับ อ่าขึ้นลิฟต์ผม มึงรีบตามมาเลยมาขึ้นลิฟต์ผม มาเอาปืนนี้มันกากเอาปืนอื่นผมปืนปืนอื่นผมปืน เอ เค สี่สิบเจ็ดผมฮะ โอเคขึ้น โอเคลงลิฟต์หรือขึ้นต้องดูนะผมกูบางทีกูจำไม่ได้นะผม อ๋อขึ้นลิฟต์ผมโอเค
This is Gaz. We're taking some fire up here at the vehicle depot. Where the hell are you guys?
We're coming up the lift. Stand by.
You know, sir, I wouldn't mind getting a shot at Takeo.
Yeah, well, get in line, mate. If he doesn't find us first.
เรียบร้อยครับประตูเปิดแล้วผม ไป รีบไปครับไอ้นี่นอนตายแล้วผม นี่ครับฉากนี้โคตรชอบเลยครับผมมาเราได้กำจัดไอ้ที่นั่นแล้วผมไอ้ที่แขนขาดนั่นผม ครับ เอาตายเลยโดนยิง เคบู เอาระเบิดไปกินกูให้เอาไปเลยเอาไปเยอะๆครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว
All right, get in the trucks. Let's go.
ครับบอกขึ้นรถหน่มทรัคแปลว่ารถหน่มเนี่ย เรียบร้อย มาด่านสุดท้ายแล้วครับผมด่านเนี้ยโคตรมันนะบอกเลย อย่ายิงแม่ง
Enemy truck, six o'clock.
Base plate, this is Bravo six. What's the status of the helicopter?
เหี้ย
Over.
เนี่ยมึงเป็นไงยิงยิงปิ้วปิ้วปิ้วยังไงมึง
Fifteen minutes.
Not good enough, base plate. We'll be dead in ten.
Truck moving up on the left.
ไอ้เหี้ยไม่ยิงไม่ระเบิดครับรถแม่งอมตะแน่เลยยิงแทนไอ้นี่แทนก็ได้มึง เฮ้ยรถคันนี้ยิงได้ไหมเนี่ย ครับ แม่งยิงไม่พังครับรถแม่งเป็นอมตะผม ครับหลบหลบโอเค เฮ้ยมี อาร์ พี จี ด้วยโอ้โหจัดไปครับนี่มึงตายแน่เครื่องบิน ปิ้ว อาร์ พี จี นะมึงเอาเหี้ยไม่ระเบิดไม่โดนนะผมเอาไหมเอาไหมปิ้ว ไม่โดนอีก แม่งไม่โดนนะผม เนี่ยเครื่องบิน ปิ้วตายซะมึง เล็งให้ดีครับแล้วยิงปิ้ว แม่งยิงไม่โดนหนมเนี่ยเครื่องบิน อืมยิงยิงอ่าปืนหมดตั้งงั้น
The hind's bugging off!
Must have run out of ammo! Good enough for me. Yeah, no kid. Oh shit, he's about to take out that bridge!
เชี่ยสะพานพัง อ้าวสะพานพังเลยครับ
The bridge isn't gonna hold.
ครับรีบขึ้นรีบขึ้นแล้วขึ้นเดี๋ยวออกเออนะขึ้นขึ้นนั่นแหละ หาวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยระวังนะมึงระวังรถทับ เฮปีนครับ เฮปีน เรียบร้อยมึงมาได้สู้แล้วผม เฮียไอ้ที่มีถอยหลังเดิม
Working on it, Bravo five. Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time.
เป็นไงล่ะมึง เฮ้ยทำไมรถนี้ มันแตกต่างเนี่ยรถอะไรเนี่ย
Base plate out.
โอ้รถเท่ดีอ่ะ เฮ้ยเครื่องบินนี้ต้องสอยครับเจอเครื่องบินไม่ได้ครับเดี๋ยวนะเอาที่มันไปแล้วไม่สอยไม่ทันนะไม่เป็นไร เอาระเบิดไปกินกูให้เอาไปเลยผมเอาระเบิดไปครับผม หลบกัน
It's bloody good to hear from you, mate!
เกมตายแน่ครับ ตายด้วยระเบิดผม อืมเป็นไงมึง อืมตายไปเลยดอก เฮียกูจะตายแล้วรีบหลบเร็วหลบหลบได้เว้ย อ้าวตายเลยเหรอเฮ้ยพระเอกเราไม่ตายด้วยคนตื่นมาเจออะไร เจอเจอพวกเราอยู่เงี้ยแล้วก็เจอแล้วก็โดนยิงผม อืม นี่มึงช่วยหรืออะไรเนี่ยมึงเอากูไปที่ปลอดภัยได้ไหมเนี่ย ปุ้งเข้ากระบาลเต็มๆครับเลือดสาดกระจุยผมเรียบร้อยครับ พวกเราตายไปแล้วผม นี่มันมาแล้วครับ นี่มันยังไม่ตายครับมันแค่แขนขาดแล้วที่กูยิงมันผม เรียบร้อยโดนยิงซ้ำตายห่าแล้ว ครับ มารีบส่งปืนมาเลยกูจะยิงมันเฮ้ไอ้กัปตันไพ่ส่งปืนมาเร็ว นั่นแหละส่งปืนมาครับเรียบร้อยมึงตายแน่ครับมึงปิ้ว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 ตายห่าเลยเดียว เรียบร้อยครับ The End นะผม ฉากจบผม happy ending แต่เพื่อนเราก็ตายอยู่แล้วเหลือแค่กัปตันไพรส์อย่างเงี้ย ตรงนี้คือเราบังคับอะไรไม่ได้ครับนอกจากหันไปหันมาได้อย่างเดียว ครับ game complete ครับ
Это jelly shit! You are going to be all right, my friend. Мы нашли здесь одного оставшегося в живых!
ไอ้พวกนี้ก็เป็นพวกรัสเซียครับแต่ว่ามันเป็นพวกเราหนุ่มเป็นเป็นพันธมิตรเออเป็นพันธมิตรหนุ่มทหารพันธมิตรหนุ่มเนี้ย
Заберите его отсюда! Быстро, давай! Мы должны доставить его в госпиталь немедленно!
แม่งภาษาแม่งออกทางเหมือนคนยูเครนอะไรเงี้ย เฮ้มันก็ปั๊มหัวใจให้กัปตันไพรส์หนุ่ม ครับ
The Russian government released a statement today
ครับอ่าตอนนี้เราก็ออกข่าวครับ นิวผม
missile test.
นักข่าวเดินรัสเซียผมมา
Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintained that the missile tests fell well within established U N protocols. No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface.
ครับ
In other news, the search for a ship lost in the Bering Strait due to a major storm has been called off.
ครับอ่าจบเรื่องครับ โอเคครับผมมาถึงเวลาพอสมควรแล้ว อ่าครับ <laughs> วู้ฮู้ครับก็จบไปแล้วผมสำหรับเกมนี้ครับ Call of Duty สี่ Modern Warfare ครับก็เกมนี้ถือว่าดีมากนะผม โอเคครับเกมนี้ก็ให้ข้อคิดหลายอย่างครับแล้วก็เกมนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปหาซื้อได้ครับบน Steam นะราคาจะแพงหน่อยครับเพราะมันขึ้นราคาแล้วผม เพราะราคาปกติเนี่ยสามร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับตอนนี้มันขึ้นมาเป็นหกร้อยกว่าบาทผมอาจจะแพงหน่อยนะ โอเคครับผมก็จบผม จบภาษาครับ ครับ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับผมผมแล้วก็แชร์ด้วยล่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันต่อเกมหน้าว่าคุณจะเล่นเกมอะไรส้นตีนก็ต้องรอต่อไปครับสำหรับเกม Call of Duty สี่ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม บายครับ จบแล้ว
Confirmed. Vehicle neutralized. More enemy personnel. Cleared to engage all of those.